และขอเรียนเชิญคุณสมศรีศรีจินดาทั้งสองท่านขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณกเวคุณจำลองกำไลทองคุณสมศรีศรีจินดาในที่นี้ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญบริษัท พี เอ็ม ริฟแอนด์ออยล์ นะครับ ความจำกัดครอบครัว เกตลักษณ์นะครับและขอเรียนเชิญคุณมนูคุณลำดวนสุขชาการทั้งสองท่านขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบขอบพระคุณบริษัท พี เอ็ม คุณมนูคุณลำดวนสุชาการ อีกครั้งลำดับต่อไป ครับ ครับนางรำนางฟ้าหลอกจินดานะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพิมพ์ประภัยพิจินดีและนางงามนางฟ้าคลองจินดาทุกท่าน ลำดับสุดท้ายลำดับที่สามสิบห้า ขอเรียนเชิญคุณสวรัตน์เที่ยงธรรม ขอเรียนเชิญครับ ครับขอขอบพระคุณคุณสวรัตน์เที่ยงธรรมไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งครับ ครับลำดับต่อไปก็ จะมอบ ของที่ระลึก ให้กับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ครับท่านแรก มอบของที่ระลึกให้กับพันเอกพิเศษไตรศักดิ์ ทุนเพชรขอเรียนเชิญครับ เดินมาเลยครับเดินมาเลย ให้ท่านท่าน เดินไปหาท่านครับเดินไปหาท่าน ท่านยกไปเลย ลำดับต่อไปนี้นะครับยกยกไปหาท่านเลยครับ ครับ ขอขอบคุณท่านพันเอกพิเศษไตรศักดิ์ทุนเพชรผู้บังคับการกรม ทหารสื่อสารที่หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับซึ่งท่านได้เป็นประธาน ในพิธีฝ่ายทหารต้องขอกราบขอบคุณท่านอีกครั้ง ครับลำดับต่อไปครับ ขอมอบของที่ระลึกให้กับนายบรรพตจันทวงศ์นายอำเภอกระทุ่มแบนนะครับจังหวัดสมุทรสาครซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายพลเรือนนะครับ ขอเรียนเชิญครับเอา
เอ๊ะแต่จริงๆเขาไม่อยู่แล้วนั่งนั่งเก้าอี้ไม้เลยก็ได้
เดินมา ยกมาเลยยกมาเลย
อ่านี่นี่ก็ได้ค่ะนี่ก็ได้ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงนั่งเลย
เดินตามมาเลย
เดี๋ยวมีเก้าอี้ทางโน้นอีกค่ะเยอะแยะ
เอาเอากระเช้าวางที่นี่ก่อนก็ได้มั้ง
สุดท้าย นี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ่ายรูปหมู่โดยพร้อมกัน หมด ครับขอเรียนเชิญครับ
เราก็ว่าเขาเห็นเขาหิ้วเขาเดินมาเขานั่งนี่เขาก็เดินเอานี่มาให้ทีแรกเรานึกว่าเขาถวายนู่นเนาะที่ไหนได้มองเขาเขาเนี่ยเขาดาตามเอามาให้
ทางฝ่ายปกครองฝ่าย ผู้บริหาร
คนที่ถวายเขาตามมาให้เขาเดินมาให้เขานั่งอย่างเงี้ย
เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก
เขาไม่รู้ว่าเขาตามมาให้ถึง
เขาตามให้ถึงตรงนี้เลยเห็นเขาให้
เชิญชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูโรงเรียนต่างๆ
อ่าน่ะเขาหิ้วถึง แม่ทีแรกแม่เห็นเขาหิ้วหิ้วก็นึกว่าเขาเอามาถวายท่าน
นิมนต์หลวงพ่อร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ใครมาทำบุญนะคะทำบุญกับวัดแล้วก็ได้ถวาย
นิมนต์หลวงพ่อด้วยนะครับ
ดอกไม้ด้วยนะคะนี่แล้วได้ของที่ระลึกเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้คุณแม่ไหมล่ะ
เชิญ คณะ
คุณแม่
ผู้นำท้องถิ่นตำบลหนองนกไข่
อืมอ๋อ คุณแม่คุณแม่
ฮะ
สมาชิกอบตคณะครู
พูดไหมเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้แล้วคุณแม่จะได้ถือกระเช้าอันนี้ไง
และก็
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบิวถ่ายให้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ไม่ไม่ไม่ยืนตรงนี้
นิมนต์หลวงพ่อร่วมถ่ายรูปด้วยนะ อ่าสองแถวก็ได้นะโยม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 ยืนสองแถวก็ได้นะ นั่งแถวหนึ่งก็ได้นะสรบเชิญ เชิญญาติโยม ผู้นำชุมชนตำบลหนองนกไข่แล้วก็ทั้งหมดคณะครู ส่วนราชการเจ้าหน้าที่อบจ สำนักงานวัฒนธรรมยังอยู่ป่ะ อ่าเชิญเชิญ เจ้าหน้าที่อบจด้วยนะ ส่วนราชการทั้งหมดนะ แล้วอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวขอ เชิญ สหกรณ์กล้วยไม้ไทยนะผู้ อุปถัมภ์ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับสหกรณ์กล้วยไม้ไทยจำกัดและผู้ประกอบการ
อันนี้เอ่อ
กล้วยไม้ไทยจำกัด
นี่นะคะบรรยากาศในงานนะคะนี
ดูแลอุป่ถัมภ์เรื่องดอกไม้ทุกปี
โรงทานคึกคักมากมีทำบุญมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ทุกปีที่ ขอ